บางซอนอยูแอ่แคมคลองนครใจสอนพ่อพิหารเนาะวันนี้หัวใจใกล้วะหัวใ,ใ,ใจเป็นหัวใจเป็นข็อของแก้มมาเราเนี่ยของแก้มเนาะมีมีนยังก็ปิ้งปิ้งตับบ่สาบายดีพี่น้องบอส สุขุมสุขวจนเนาะตอนนี้บ่าสอนอยนนะครนไก่สอนพรมวิหารคลิปนี้บาสอนจะพาพี่น้องไปเลาะไปเชี่ยวแยมของคอนคหญ่สอนพรมวิหารยามแรงเนาะโดดแล้วบม่ได้มาเกือบปีปลายแล้ววันนี้มีโอกาสมา,าสอนจะพาพี่น้องไปลเลาะไปเบิ่งไปชงวิวทิวทัศน์ธรรมชาติสองภาคฟังลาวไทยสอนอาเขตมุกดาหาร นั่นน่ะของมาสอนเรียนวงเวียนวงเวียนได่โน้ตเสาพี่น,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 น้องเลยเป็นานวงเวียนไต่โนเสาลกอง้งีสอนไปวงเวียนไต่โน้เสานอกจากวงเวียนไตโนเสาแล้วจอยง,งีวงเวียนืนจเนนพราะว่าเป็นอาีีประวัติคาเป็นมาของ ไดโดนเสาร์โอเแม่กระป๋อมใหญ่ได้นาะอันนี้เป็นไดโดดนเสาร์เลยมีแครนวงเวียนนี่พาพี่น้องรลบเบิ่งตัวเมืองอจังหน่อยเนาะวันที่จะพาไปรลบะแคมป์ของ,ของ วันนี้ไปซอนยูแคมคลองนครจัซรอนพ่วิหารเนาะวันนี้มานางรินมาชมวิวนะเนเ่เนาะอันนี้เป็นขัวข้าแม่น้ำคลองซอนนาเชตมุกดาหารพี่น้องอยู่บ่อนี้อยู่ชุดนี้จะเป็นชุดนางริมนั่งพักผ่อนเนาะนั่งกินปิ้ยงย่างเนาะมีตล้วก็มีเครื่องดื่มนี่บริเวณนะพี่น้องบรรยากาศตอนแรกเนาะ ไปสร้างเครื่องกินอยู่เนาะมือนี้มากับอ้ายเนาะมากับอ้ายมืาอนี้ไปสร้างเครื่องกินอยู่เนาะเอาเบียสองขวดเด้อมีต่ำบ่เอาอยังเอาเลยเอราจะเจ้าได้จั๊กมึงก่นอนเอาเบียร์ไปก่อนสองขวดมีพวกปิง้งเนาะนี่ปิง้งตับบ๊าตาบเบาใจปะหัวใจใกล้บ่ ใจเป็ดใจเป็ดใจหมูอ๋อ็นีกเงนมมูกงนมหมูจานเท่าไรอันนี้ชอบแกงามพันโอ้แพงอะไรเนาะอันนี้งัวบใส่งัวใส่หมูใสมูเลอันบีสไั้ละสไันบสัีวัสดีะวันสัีวัีสสี่ไม้หีสัีสวสีันดัดีสสวดด้บ่ มกันได้ตัวนี้ไรต่างหากโดยโดยสี่ไม้ฮะเอานี่เอานี้สิเอานี่สี่โดยโเอาเอานี้เอ,าอ,อเาอันนี้เยโอเคกพิสัางเยยังรอมนก่นเนาะ มีหลายห่านนะมีหลายห่านนะอันนี้คือห่านอันต่ำห่านติงจีนอันนี้เมนูเพิ่มสารพัดยำปิงจีนจุ่มจีนเขาซุปกระเลมโยเกิร์ตมีหมดนอนน่ะเปลี่ยนงัวบ่มีบ่บ่มีบ่มบ่มี นี่แต่ประเภทอันนี้เนาะนใส่หมูนะเอ็นงูหมูมีออันนี้เป็นถนนเรียบแค้มคลองเนาะมาแต่บะเลมาแต่ท่าแขกสอดใส่สวรรค์เชตเอาะเขาพี่เอ็นงูบ่ะมินแต่ประเภทเดียวกันมั้ยเนาะแต่ละหารนงมันแพงมันแพงบ่ โสมพ่อเลยห้านใดก็คล้ายๆกันบรรยากาศยามไอร์แลงเนาะอยู่ที่นครเกษรพิมพ์ฐานเนาะเคิ่งรถรถบรรทุกสินค้าเนาะเครื่องขัวพี่เนาะบรรยากาศยุคนี้สุดยอดเนาะมีอีกบ่อหนึ่งที่เพิ่นปรับปรุงใหม่ตอนหน้าวัดตอนหน้าวัดใหญ่ไซยภูมิเนาะบ่อกสอนบ่ได้ไปมาบ่อนี้เนาะมันห่มเลย ในบริเวณนี้เพิ่นจะปลูกต้นดอกจำป่านะหลายต้นขนาดนี้ปลูกต,ต้นดอกจำป่าพันพันขาวเนาะคักค่ะค <c oughs> มากับไอเนาะ อโอ้สามนี้ก็ลายแล้วสามนี้ก็ลายแล้วอันนี้ก็ลายแล้วสมพวดแล้วสามนีก้ก็แก่้อนจังหน่อยเนี่ยแก่หอนแก่หอนอาาหาไหมราถ่ายของแก้มเนะาะจังหน่อยของแก้มมาพอบริเวณน,นี้เนาะตอนนี้คนก็ยังบอนหลายปันใดอีกประมาณจังหน่อยพอละตอนนี้หากระซี่มง เจี <ion> ้ยวเจี้ยวใช่อ๋อค่ะค่ะค่ะอ๋อของแก้มาเราเนี่ยของแก้มเนาะมียังก็ปิ้งปิ้งตับเอะปิ้งตับปิ้งไส้หมูอันนี้เป็นน้ำเจีวเนาะน้ำเจีวเนี่ยมีเจีวเพียครับเจีวส้มเนี่ยมีผักกับลุยลุยลุยโยกโยก เดี๋ยวขยอ่อ่ะยอดนะอาหารสวรรค์ขมวดช่กันเปลี่ยนบรรยากาศมาพักผ่นเมื่อย ต้นยอดพี่น้องเลยสัง่งเมนูไข่ลูกมาเลยไข่ลูกเนะาะไข่ไข่เป็ดเรอวะไข่เป็ดเราอะไข่เป็ดนี่เมนูไข่เป็ดอันนี้ลูกออดมาเลยบุกกล้ากินไข่ลูกก่ะแซ่บแซ่บแซ่บ เสี่ยขนาดสุดยอดบรรยากาศนะพี่น้องนี่อิ่มละอิ่มน้ำสำลากเนาะกินจามเอ็นปิ้งตับกับไข่ลูกกับของแชม,มรเรื่องดื่มเนาะน้อยนึงบรรยากาศแชมคองสวรรค์เชษยามแรงอยู่บริเวณกองขวัวมิตรภาพลาวไทยแห่งที่นะสามเนาะสวรรค์เชษมุกดาหารพี่น้องบรรยากาศนะ ตาเวนกำลังสีโตกดินเนาะแตมีพี่น้องชาวแขวงาวนาเขตเพากันมานางลินมาย่างเลาะหลายพอสมควรเรนาะรรยากาศอยู่บริเวณกองครัวตาเวนกำลังสีโตกดินพี่น้องอฟังมุกดาหารประเทศไทย เพน้องพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ้านนี้บอสอนสิขอปิดคลิปไว้เพียงสำนีก่อนเนาะ<ม>โอกาสหน้าพบกันไหมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้บอสอน,นเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปครั้งต่อไปสำหรับคลิปนี้สบายดีพี่น้องเลย